สำหรับคนไข้เคสนี้นะครับก็เข้ามาปรึกษาตัวจัดฟันใสของ Kaiser Aligner นะครับด้วย chief complaint ของคนไข้นะครับก็คือเออมีช่องว่างบริเวณฟันหน้านะครับแล้วก็มีเศษอาหารติดนะครับก็จากในเคสนี้เนี่ยคุณหมอจะเห็นว่า ปัญหาหลักๆอยู่ที่ anterior spacing นะครับทั้ง บริเวณซี่หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งนะครับซึ่งเป็นขนาดที่ค่อนข้างกว้างนะครับประมาณ สามถึงสี่ มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ มีช่องเล็กๆบริเวณ lower anterior อีกประมาณ สามถึงสี่ ช่องนะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่สังเกตได้ได้อย่างชัดเจนก็คือจะมีการ cross bite นะครับมี anterior cross bite อยู่บริเวณ ซี่หนึ่งสอง แล้วก็ สี่สอง นะครับสำหรับโปรโตคอลในการแก้เคสแบบลักษณะแบบนี้นะครับคือมี anterior spacing ร่วมกับมี anterior cross bite นะครับใน ทางจัดฟันใสเนี่ย จะประกอบไปด้วยองค์ประกอบสำคัญเนี่ยสอง สองอย่างนะครับก็คือ หนึ่ง ก็คือเรื่องของ biomechanics ในการแก้นะครับแล้วก็ สอง ก็คือเรื่องของ attachment design นะครับก็เรามาพูดถึงเรื่องของ biomechanics ในการ move ฟันก่อนนะครับก็คือในเคสลักษณะแบบนี้เนี่ยโดยธรรมชาติของเครื่องมือจัดฟันใสนะครับโปรโตคอลในการแก้ spacing เนี่ยก็คือจะเป็นการรวบฟันนะครับฟันหน้าเนี่ยถอยไปข้างหลังนะครับเพื่อปิด space ก็คือเป็น anterior retraction นะครับฟันมันก็จะค่อยๆถอยเข้ามาแล้วก็ปิด space ได้นะครับทีนี้เนี่ย สิ่งที่จะต้อง concern เลยก็คือว่า เราจำเป็นที่ต้องเฉลี่ย space นะครับสำหรับ upper arch กับ lower arch เนี่ยให้เท่าๆกันหรือข้างล่างมากกว่าเพื่อสุดท้ายแล้วเนี่ยความสัมพันธ์หรือ overjet เนี่ยตอนตอนจบเคสเนี่ยจะได้ สองถึงสองจุดห้า มิลให้ดูเป็นธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจากเคสเนี้ยจะสังเกตได้ว่าช่องบริเวณ ซี่หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งเนี่ยมันค่อนข้างกว้างกว่า spacing ข้างล่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเคสเนี้ยจะมีการ ไอ พี อาร์ เฉลี่ยบริเวณฟันล่างเนี่ยเพิ่มนะครับเพื่อเวลาที่ ฟันบนเนี่ย retract ฟันล่าง retract เนี่ยสุดท้ายเนี่ยจะได้ overjet ประมาณ สองถึงสองจุดห้า มิลเท่ากันนะครับส่วนไอเดียในการแก้ anterior cross bite นะครับก็คือลักษณะแบบนี้ส่วนใหญ่จะเกิดจาก ฟันบนเนี่ยมีการ retrocline เข้าไปด้าน palatal นะครับร่วมกับฟันล่างเนี่ยมีการ procline ออกมาทางด้าน buccal หรือด้าน labial นะครับซึ่งเวลาเรา stage movement ในในซอฟต์แวร์เนี่ยเราก็จะ แก้ไปตามปัญหาที่เกิดขึ้นยกตัวอย่างเช่นถ้าฟันล่างเนี่ยมีการที่ procline ออกมามากเนี่ยเราจะมีการ retrocline หรือกดปรับองศาฟันเข้าไปด้าน palatal นะครับร่วมกับการ expansion บริเวณฟันบนอย่างเช่น ซี่หนึ่งสอง เนี่ยออกมาเล็กน้อยนะครับ ก็ในเรื่องที่สองเนี่ยก็คือเรื่อง attachment design เรื่องนี้ค่อนข้างสำคัญครับ ก็คือ attachment ที่ เหมาะสำหรับ การปิด space นะครับ ก็คือ vertical rectangular นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยในเคสจัดฟันใสทั่วๆไปเนี่ยถ้าเรามีการปิด space อย่างเช่นมีการ มี diastema บริเวณฟันหน้าเนี่ยเราจะแนะนำให้ติด vertical rectangular attachment นะครับทั้ง สอง ซี่ระหว่างช่องว่างนะครับ เพื่อ control root angulation แล้วก็ crown movement ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ